เอาล่ะได้เวลาเริ่มภารกิจแล้วนะครับผมภารกิจที่เราได้มอบหมายมาจากท่าน ชื่ออะไรวะลืม ท่านฟิโดรอฟนะครับผมก็มอบหมายภารกิจมาให้ผมอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือขโมยข้อมูลนะครับผมด้วย Flash Drive นะครับเป็นข้อมูลที่แบบว่าสุดยอดข้อมูลเลยนะครับผมนั่นก็คือข้อมูลหนังผู้ใหญ่ตึงๆนะครับผมซึ่งเราจะต้องไปขโมยมาให้ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้โจรขาดความเหงาอ่ะ <laughs> เพราะในข้อมูลนั้นที่เราจะต้องไปขโมยมานะครับผมจะเป็นพวกข้อมูลพวก หนังโป๊นะครับผมนะเพราะในเมืองนี้เนี่ยขาดแคลนหนังโป๊หนักมากมันก็เลยเกิดการทำสงครามนะครับผมถือว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเลยกันเลยนะครับอีก 2,000 ปีก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ไม่ต้องตัดคลิป <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองถึงเลยนะครับผมนี่ด้วย Little Bird นะครับ เดี๋ยวเราบุกด้วย ปืน M16 นะครับปืน M16 เลย ปืนเริ่มต้น ไม่ค่อยแต่งอะไรเยอะไม่ค่อย <laughs> ปกติไม่ค่อยได้แต่งปืนอยู่แล้วเนาะชอบความคลาสสิกปืนนะฮะ ชอบความคลาสสิกมากๆไปถึงที่เกิดเหตุแล้ว มันกระตุกอะไรวะเนี่ยโหลดอะไรวะเนี่ย ไป go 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 ล่วง ล่วงจุ มา ล่วง โดนดิวะโนดาเบจเฉย มันก็ตกอย่างเนี่ย หมด ล่วง ว่ามา อีก ล่วง เดี๋ยวตรงนี้ ล่วง เคลียร์ อุ้ยเสร็จครับเสร็จละไปขโมยข้อมูลกัน วันนี้ ในนั้นต้องมีสุดยอดหนังผู้ใหญ่แน่นอนเลยนะ เคลียร์ไปลุยเลย จุบด้วยข้อมูลจึ๊กเรียบร้อย ตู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  เสร็จ ดาวน์โหลด complete ดาวน์โหลดหนังโป๊ complete แล้วนะครับผมท่านฟิตรอบนี้จะต้องถูกใจหนังโป๊สิ่งนี้แน่นอนเลยนะถึงได้มอบหมายภารกิจให้เราขนาดนี้เลยเนี่ยเอาละได้เวลากรับฐานแล้วตอนนี้ เอาข้อมูลสุดยอดของสุดยอดหนังโป๊นี่ก็เอาไปให้เขานะครับผมเอาไปให้ฟิตรอบได้ดูนะ เขาไว้ใจเราเขาไว้ใจเราแต่เราไม่เปิดดูหรอกนะ <laughs> ไปเลยเลยกูมาแล้วครับท่านฟิตรอบ ลง ฟิลอฟครับแต่ฟิลอฟ ได้แล้วครับสุดยอดของสุดยอดข้อมูลครับนี่ฟิลอฟบอกเอ้ยขอบใจมากเว้ยเดี๋ยวจะแบ่งปันให้ดู <laughs> ไปเรื่อยเลยช่วงนี้ มาอีกแล้วครับวันนี้ไอ้เจ้าบ้านนี่แม่งไม่รู้ว่าเป็นสายสืบหรือเปล่านะแม่งให้ไปขโมยข้อมูลในสถานีตำรวจอีกแกโอ้โห งานเข้าเลยมึงเอ้ยเขาบอกว่าในข้อมูลเนี่ยแม่งมันมีสุดยอดของสุดยอดแรหนังผู้ใหญ่เลยหนังผู้ใหญ่แบบระดับตำนานเลยนะครับเราก็ต้องไปชิงไม้ได้นะเพราะในเมืองนี้แม่งขาดแคลนหนังผู้ใหญ่หนักๆมากเลยตอนเนี้ยเนาะใส่กกนแล้วเป็นใส่เดียว แล้วยาหล่นไหนกา โอ้ย เสียงปืนวะ นี่เลยสถานีตำรวจ มันเป็นตำรวจยังไงวะให้โดนโจรยึดเนี่ย ไป แม่งข้อมูลสำคัญอยู่ในนั้นด้วย ล่วง มา มีไหม นี่ยังไม่ได้เติมแม็กเลยเนี่ย ล่วง มา แป๊บ เติมเต็มชีวิตก่อน ล่วง ว่ามา มีอีกไหมไอ้น้อง อย่านะอย่านะ A16 มันได้เปรียบนะระยะใกล้อ่ะ ล่วง พื้นที่มันก็แคบอยู่แล้วอ่ะ การกำจัดก็ไม่ยากตัวประกันก็ไม่ค่อยมีเอานี่ไปกินเลย ไปวู้ ลอดช่อง ตุ้ม เรียบร้อยอู้ อย่านะอย่านะ A16 ได้เปรียบนะ ไม่ต้องทำอะไรมาก เฮ้ยแม่งอันนี้เดินกวนตีแล้ว แป๊บนึงหลบก่อน ว่ามา หมดยังวะ เคลียร์แล้วมั้ง เช็ค เช็ค อาจารย์ตัวเอง เฮ้ยเหลือ6 นาทีเว้ย ทันอยู่ เปิดไปเดี๋ยวได้ออก เดี๋ยวว่า นี่ป่ะมาเลยสุดยอดหนังผู้ใหญ่มาดูดมา ตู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 เสร็จแล้ว ขโมยหนังโป๊คอมพิว ไปกลับเลย กลับไปให้ไอ้เจ้านั่นนะแม่งไม่แน่ใจว่าเป็นสายสืบนะโอ้แต่งตัวชาวบ้านด้วย ชาวบ้านบ้าอะไรแม่งให้คำสั่งขนาดนี้ด้วยโอ้โห คำสั่งให้ขโมยข้อมูลด้วยแฟลชไดรฟ์ บ้าไปแล้ว น่าจะเป็นสายสืบแล้วล่ะออกคำสั่งขนาดเนี้ย แต่ชื่อแม่งก็ชาวบ้านธรรมดาแหละแต่ออกคำสั่งทีแม่งอย่างกับแบบ เอาซะอลังการงานเวอร์เลยทีเนี้ยแม่งให้ไปตีผู้ก่อการร้ายไปตีขบวนมั่งไปตีอะไรนะทำลายป้อมปืนมั่งอะไรเงี้ยโอ้โห มึงสายสืบแล้วล่ะให้คำสั่งขนาดเนี้ย ใกล้ถึงละมาละ เดี๋ยวอย่าให้สืบได้นะว่าไอ้นี่เป็นใครเดี๋ยวถ้าเป็นสายสืบอีกทีเดี๋ยวรู้เลย ถ้าเป็นสายสืบนี่จะอัดตูดให้แม่งให้คำสั่งบาบอเนี่ย ขโมยข้อมูลในสถานีตำรวจบาไปเร็ว มึงปลอมตัวปะเนี่ย อุ้ย ช่างแม่งเหอะเดี๋ยว3 นาทีอันเนี้ยเนี่ยมึงปลอมตัวปะเนี่ย ฮะ เปโตร พีทละถึงว่ามา เฮ้ ไม่มีอะไรละได้ หนังผู้ใหญ่ที่เองต้องการแล้วนี่ ไปละอำลาละไปนอน